กาแฟในเซเว่นอ่ะเคยเห็นไหมไอ้ที่มันกดเอสเปรสโซ่ในแก้วอ่ะใน14 บาทอ่ะของเซเว่นอ่ะ ผมให้ 10% เลยนะแม่งกินแล้วแบบ ตาแข็งมาก
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ให้ถึง 1,000 Subscriber
สวัสดีครับมาอยู่กับผม Prajao phet นะครับวันนี้ผมจะมาพิสูจน์ 6 กาแฟของเซเว่นนะครับผมว่ามีผลช่วยให้เราไม่ง่วงนอนหรือเปล่านะครับยกตัวอย่างมาทั้งหมด 6 กาแฟนะครับผม จะให้เปอร์เซ็นต์ว่าตัวไหนมันช่วยให้เราไม่ง่วงมากที่สุดนะครับของกาแฟเซเว่นนะครับยกตัวอย่างมาให้ 6 ยี่ห้อนะครับผมยี่ห้อที่ 1 เบอร์ดี้ รสเอสเปรสโซ่ ยี่ห้อที่ 2เนสกาแฟ รสเอสเปรสโซ่เหมือนกันครับ แล้วยมอาห้านี่หว่า นี่อันนี้ยี่ห้อเบอร์ดี้เหมือนกันครับแต่รส อะไรวะโรบัสต้า จับไหมเนี่ย อันที่ 4จะเป็นของเนสกาแฟ ลาเต้ อันที่ 5จะเป็น อาราบัต เอสเปรสโซ่นะนี่อาราบัต มันจะมาทดสอบรสชาติแล้วก็เปอร์เซ็นต์ว่า เปอร์เซ็นต์ของกาแฟนะครับผมว่ามีความอร่อย และรสชาติต่างกันมากแค่ไหนครับผม มาที่ 1 เอสเปรสโซ่เบอร์ดี้ รสชาติทั่วไปนะเหมือนรสชาติเอสเปรสโซ่ทั่วไป มีความ ออกขมนิดนึง ไม่หวานมากขมๆตามเอสเปรสโซ่ ปริมาณที่ให้มาก็ ประมาณเท่า กระป๋องเนี่ยแหละ รสชาติไม่หวานมากสำหรับคน ไม่ชอบกินหวานสามารถกินได้ ตัวนี้ ผมจะให้เปอร์เซ็นต์8ใน 10% นะครับผม ของเอสเปรสโซ่ เบอร์ดี้ของเบอร์ดี้เอสเปรสโซ่ตัวนี้นะครับผมจะให้8ใน 10% นะครับผม มาตัวอย่างมากระป๋องที่ 2 นะผม เนสกาแฟเอสเปรสโซ่ นี่ รสชาติ คล้ายๆกระป๋องแรกนิดหน่อยครับแต่มีความขมมากกว่ากระป๋องแรก มีความขมมากกว่ากระป๋องแรก กินแล้วลื่นคอ ลื่นคอมากกว่าหน่อยหนึ่ง กินง่ายอันนี้กินง่าย เข้มข้นกลมกล่อมไม่ต้องเขย่า ออกขมกว่ากระป๋องแรกนิดหน่อยนะ นี่ผมให้8 ใน 10% เหมือนกัน8 ใน 10% เหมือนกันของเนสกาแฟเอสเปรสโซ่นะ ดูผมมากระป๋องที่3นี่เนสกาแฟโรบัสต้า ยังไม่มีอันไหนถึง9นะ แต่วันนี้ ผมจะได้นอนหรือเปล่าไม่รู้นะ กิน รสชาติคล้ายๆลูกอมอ่ะเคยกินลูกอม ไอ้สีน้ำตาลน้ำตาลมันนึกภาพออกวะ ไอ้สีน้ำตาลอ่ะ รสชาติคล้ายๆลูกอมนั้นอ่ะ ไม่ขม กินแล้วลื่นคอลงคอง่าย ไม่ขมนะ ไม่ขมแต่กินเยอะมากไม่ดีเริ่มปวดหัวแล้ว ตัวนี้ผมให้ สำหรับเบอร์ดี้โรบัสต้ากระป๋องสีแดงตัวนี้ผมให้9 ใน 10% นะ เดี๋ยวผมมากระป๋องที่4เลยแล้วกันเนสกาแฟลาเต้ แต่ปกติลาเต้มันก็ไม่ขมไม่อะไรมากอะผมว่ามันกินง่ายนะในบรรดากาแฟเนี่ย ผมว่ามันกินง่ายนะในบรรดากาแฟเนี่ยมา ลาเต้โหควันออกเลย อันนี้ดี กินแล้วลื่นคอกินแล้วลื่นไปเลยอ่ะ ได้กลิ่นของนมนะ มีเหมือนมีนมผสมมาด้วยนะเนี่ย มีรสชาตินม ออกรสชาตินมมาเลยกลิ่นออกเลยอ่ะ นี่อร่อยนะ อันนี้กินง่ายอันนี้เหมาะสำหรับคนไม่กินขมไม่กินเข้ม ลื่นคอ อันนี้อร่อย <laughs> อันนี้อร่อยจริงนี่อร่อยจริง อร่อย สำหรับคนกินแล้วไม่ลื่นคอนะตัวนี้ผมให้9ใน 10% นะครับผมของกาแฟ ทั้งรสชาติและก็ความอร่อยความหอมกลิ่นนมออกมาผมให้9ใน 10% ของตัวนี้ เดี๋ยวผมมากระป๋องที่5เลยแล้วกันครับผม อาราบัตต้าเอสเปรสโซ่ ผสมน้ำผึ้งเอ้ยไม่ใช่อะไรผสมน้ำมะพร้าวแท้ เนี่ยผม แกะแล้วนะ ไม่นอนเนี่ย กลิ่นมะพร้าวกลิ่นออกมะพร้าวเลยอ่ะ กลิ่นออกมะพร้าวเลยอ่ะแต่เดี๋ยวยังไม่รู้รสชาตินะต้องลองดูรสชาติก่อน กลิ่นมะพร้าว กลิ่นหอมหอมออกมะพร้าวเลยรสชาติก็ ออก อธิบายไม่ถูกอ่ะ เหมือนน้ำมะพร้าวผสมกับอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่กาแฟ เหมือนน้ำมะพร้าวผสมอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่กาแฟ ผม อันนี้ผมน่าจะเป็นรสใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ กลิ่นออกมะพร้าวเหมือนมะพร้าวผสมอะไรสักอย่างอ่ะนึกไม่ออก เหมือนผสมลูกอมกาแฟ เหมือนผสมลูกอมกาแฟนะ กระป๋องนี้ผม ให้ไม่เยอะนะเพราะว่าเหมือนผม อารมณ์ผมไม่ชอบกิน ผสมอะไรแบบนี้ด้วยมั้ง รสชาติอาจจะไม่ถูกรสชาติอาจจะไม่ถูกคอผมแต่ของคนอื่นผมไม่รู้นะอันนี้ผมให้7ใน 10% นะครับผมสำหรับอาราบัตเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวผมให้7ใน 10% นะของคะแนน แต่ในบรรดากาแฟที่ผมกินมาเนี่ยทั้งหมด 10% เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ในการช่วยเราง่วงไม่ง่วงนะ เนี่ยกินมาเนี่ย ผมคิดว่าไอตัวเนี้ย ผมให้ 10% เลยนะ กาแฟในเซเว่นอ่ะเคยเห็นไหมไอที่มันกดเอสเปรสโซ่ในแก้วอ่ะใน14 บาทอ่ะของเซเว่นอ่ะ ผมให้ 10% เลยนะแม่งกินแล้วแบบ ตาแข็งมากอ่ะไม่มีง่วงไม่มีง่วงนอนเลยนี่ผมพุ่งตรงเลย คุณตื่นตอนเช้าลองไปกินดูนะไม่มีคำว่าง่วงคุณดีดยันผมดีดยันตี 2อ่ะเชื่อผมป่ะ กินแล้วไม่มีง่วงแน่นอนผมรับประกันเลยใครเป็นเหมือนผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมว่ามันช่วยได้จริงนะของกาแฟ แก้วเหลืองๆอ่ะของเซเว่นอ่ะ ที่มันกดอ่ะกดตามตู้อ่ะผมว่าช่วยได้10ผมให้ 10% นะกับการไม่ง่วงนอนเลยแม่งไม่ง่วงเลยผมไม่รู้ว่าเซเว่นผสมอะไรไปหรือเปล่า จริงผมรับประกันเลยตัวนี้ผมให้ 10% เลยใครกินแล้วง่วงนะ กระโดดเตะคนอื่นไม่ต้องมากระโดดเตะผมเดี๋ยวผมเจ็บโอเคครับผม จะจบคลิปไปโดยเท่านี้นะครับผมถ้าอะไรการกินกาแฟมันก็ช่วยให้เราไม่ง่วงนอนได้อย่างหนึ่งนะในแบบว่าในช่วงที่เราง่วงนอนตอนเช้าๆนะตอนทำงานนะ ไม่ได้กินแบบดึกๆดื่นๆแล้วไปกินอย่างเงี้ยไม่หลับไม่นอนจริงนะผมรับประกันเลยไม่มีง่วงไปนอนอีกทีตอนเช้าการนอนเช้าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากนะการนอนเช้าอ่ะ สมองเราเหมือนนอนไม่พอเหมือนเดิมอ่ะผมว่าทางที่ดีอ่ะแนะนำให้นอนให้พักผ่อนให้เพียงพอนะ พักผ่อนราวๆ8 ชั่วโมงแต่ผมก็บอกอะไรมากไม่ได้เพราะว่าปกติผมก็นอนไม่ครบ6 ชั่วโมงเหมือนกันผมก็นอน5 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอย่างนี้ เดี๋ยวกินกาแฟนี้ไปผมก็ คืนนี้ไม่รู้ว่าจะได้นอนหรือเปล่านะ เพราะว่ากาแฟมันน่าจะออกฤทธิ์อีกราวๆ10 ถึง 15 นาทีเนี้ยมันอาจจะได้ออกฤทธิ์แล้ว ผมว่าไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่านะครับโดยที่นี้ผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะหาของมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ